สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำเว็บไซต์รุ่นของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท forestry สองเก้า ดอท คอม นะครับ วิธีฝากข้อความไว้นะครับ สมมติเราจะฝากไว้ที่กระทู้บทความตัวนี้นะครับ ก็ให้คลิกที่ Leave a Reply นะครับครับจะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ให้มันมีช่องที่บังคับก็คือช่องที่มีดอกจันสีแดงนะครับ ต้องใส่ชื่อ เป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับแล้วก็ขออีเมลนิดนึงนะครับ ขอเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับครับเว็บไซต์ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ตรงนี้ก็คือข้อความที่เราจะฝากไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกที่ post comment นะครับ post comment ครับทีนี้มันจะไม่ขึ้นทันทีนะครับ ต้องแอดมินหรือ Webmaster จะเป็นคน approve ขึ้นนะครับ ก็จะโชว์ที่หน้าคอมเมนต์ มันจะมาโชว์อยู่ตรงตรงนี้นะครับ ความเห็นล่าสุดนะครับ แต่ตอนนี้แอดมินยังไม่ได้อนุญาต มันก็เลยไม่โชว์ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ